ขอบคุณมื้อเที่ยงมากเลยนะครับโอ้คุณพี่ร้านอาหารร้านนู้นนะครับหลังคาสีน้ำเงินนะนะอยู่กลางน้ำเลยครับเห็นเรามาลอกคลองสะอาดแล้วนะผักตบชวาหมดนะเนี่ยก็เลยแกเอาข้าวกล่องให้นะครับนี่เนี่ยโอ้โหมาคนละสองกล่องเลยน้องเดินมาให้น้องขับเรือนี่ฮะฝากน้องขับเรือมาให้เดี๋ยวไปไว้ใต้ร่มไม้เดี๋ยวตามไปกินข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับเที่ยงพอดีแล้วเดี๋ยวเราไปดูดิว่าเขาข้าวอะไรให้เดี๋ยวนู้นน้ำพริกน้ำปลาพร้อมเลยนะ <laughs> นี่ฮะ กล่องแรกนะครับโอ้โหผัดกะเพราทะเลนะครับมีไข่ดาวด้วยกล่องที่สองเนี่ยฮะเดี๋ยวอะไรโอ้ไข่เจียวราดข้าวครับแหมยังร้อนๆอยู่เลย ชอบจริงๆเลยครับไข่เจียวราดข้าวเนี่ยผมขอไข่เจียวราดข้าวก่อนแล้วกัน <laughs> มื้อเที่ยงอีกกล่องนึงเอากลับไปกินบ้านนะครับ <laughs> นี่ฮะนี่แค่นี้ก็พอแล้วครับมื้อเที่ยงอ่ะไม่ต้องอะไรมากมายนะเนี่ยมามากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับขอบคุณร้านอาหารริมเขื่อนที่นี่ด้วยนะครับอาหารอร่อยครับใครมีโอกาสก็แวะมาได้นะที่คลองเพียวนะร้านอาหารเนี่ยนู่นรถไปโคจอดอยู่นู่นเดี๋ยวพักเที่ยงก่อนนะครับมากินข้าวด้วยกันครับ